สวัสดีครับพี่พี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่าในที่สุดนะครับวันนี้ก็ครบ500,000ซับสไครปเรียบร้อยแล้วนะฮะกับช่องเดินป่าของเราครอบครัวของเราถ้าไม่ได้พี่พี่ FC ที่ดูอยู่คงไม่เดินทางมาถึงจนวันนี้นะครับตลอดระยะเวลา4ปีขอบคุณตั้งแต่1ซับ10ซับ100 1 0 0 0 1ย0 0 0 0 0พั0 0จนถึง5 0 0 0 0 0 ขอบคุณทุกท่านที่อยู่กับผมมาถึงแม้7เดือนที่ผ่านมา JPC หายเข้ากีบเมฆไปเลยมีธุระส่วนตัวต้องเคลียร์นิดหน่อยมันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็เรื่องราวในผืนป่าแต่ไม่เป็นไรนะครับวันนี้มันถึง5 0 0 0 0นซับสไคร์แล้วผมต้องขอบคุณพี่ๆอีกครั้งเลยแล้ววันนี้ผมก็มาทําตามสัญญาคลิปนี้อาจจะออกช้าหน่อยคิดว่าน่าจะเลย5 0,000 0ซับมาแล้ว1-200คนนะครับเนาะวันนี้ผมมาเปิดหมวกอยู่ที่บึงสีไฟจังหวัดพิจิตรเลยเป็นสถานที่ที่สวยงามมีสวนสวาธารณะมีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับบรรยากาศดีนะครับถ้าใครผ่านมา เนี่ยผมแนะนําให้มาเที่ยวเลยนะฮะคือบอกตรงว่าบรรยากาศดีพูดได้แค่นี้นะครับโอเคไม่พูดพร่ำทําเพลงมากมายครับหนึ่งสอแน่ๆเดี <laughs> ย๋ยวเพิ่งตกใจนะครับพี่ๆเนาะนี่คือหน้าตาของ JPC เองคุ้นกันไหมเนาะก็หวังว่าจะไม่ลืมกันเนาะในสไตล์แบบนี้เดี๋ยวผมจะทําคลิป ถอดหมวกมาเรื่อยๆนะครับในการเดินป่าสอดแทรกไปนะครับให้พี่ได้ชินกันเดี๋ยวถอดตลอดเลยเนี่ยพี่ๆอาจจะหลงลืมหรืออาจจะจํา JBC ไม่ได้นะตลอดระยะเวลา4ปีที่ผมใส่หมวกมาเนี่ยคือจุดเริ่มต้นเนี่ยการทําคลิปของช่อง JBC นะครับมันมาจากช่วงโควิด ผมไม่มีอะไรทำเนาะอยากเข้าไปในผืนป่าอยากรู้ว่าไอ้ป่าพวกภูกเขาผู้อะไรที่มันเห็นไกลๆพวกนี้เนี่ยข้างในเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรมันอันตรายไหมมีสัตว์อะไรอยู่บ้างหรือเปล่านะครับและเพอิญช่วงนั้นเนี่ยผมไปช่วงเมษาพอดีมันเป็นช่วงฤด,ดูร้อนร้อนมากครับพี่จริงๆผม ถ่ายคลิปถอดหมวกแบบนี้เนะี่ยเดินถ่ายคลิปไปมาไปมาแต่ด้วยว่ามันเกิดไฟป่าแล้วแบบป่ามันโล่งมากอนะจนทําให้ผมเนี่ยเอาหมวกมาใส่นะครับเมื่อก่อนมันไม่ใช่หมวกแบบนี้นะมันเป็นหมวกธรรมดาแบบแล้วก็มีแบบเป็นตาลูกเสือเกกียนอะไรพวกนี้เนาะทำเมื่อ4ปีที่แล้วพี่แบบเพิ่งเริ่มทำอะแล้วหลังๆก็มาพัฒนาเปลี่ยนหมวกจนมา เป็นหมวก JPC แล้วก็เริ่มขายกันใครอยากได้สั่งซื้อได้นะครับทางไลน์ทางแฟนเพจนะพอมันใส่มาปุ๊บมันทําคลิปมาปุ๊บผมก็รู้สึกว่าเออช่วงนั้นก็ใส่ตลอดเลยใส่ตลอดใส่มาจนติดจนติดจนติดประมาณเกือบปีกว่าก็ไม่ได้ถอดเลยนะครับทุกครั้งจนมันกลายเป็นเขาเรียกอะไรอนะ่ะเหมือนเป็นซิกเนเจอร์เป็นลายเซ็นของ JPC ว่าต้องใส่หมวกแบบนี้นะอะไรแบบนี้นะผมก็เลยทําเรื่อยมาทําเรื่อยมานะครับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะขอบคุณจากใจเลย ถ้าใครมีคําถามหรือว่าใครมีอะไรที่สนใจเนี่ยคลิปนเนี้ยเนี่ยผมเปิด Q&A นะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยเดี๋ยวผมจะค่อยๆค,คัดคอมเมนต์มาตอบคาถามกันเนาะมาทําความรู้จักกับ JPC มากขึ้นรีบๆคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันขอบคุณครับ